จัดอันดับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับการจัดอันดับครับสำหรับวันนี้เราจะมาจัดอันดับ biome ใน Minecraft ครับว่าแต่ละ biome เนี่ยมันควรจะอยู่เกรดดีมากน้อยแค่ไหน เช่นเคยครับ ranking ที่อยู่บนหน้าจอทั้งหมด8 ranking นี้จีว่าเบเบเดี๋ยวจะปรับให้มันดีกว่าเดิม ให้มันสุดไปเลยขอลาแป๊บหนึ่ง
I could stand on top of a mountain shouting out your name.
อ่ะเสร็จสับไปที่เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อบอกเลยแต่ละชื่อสุดยอดทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นดินแดนของเทพเจ้าเอ่ยดินแดนที่เราคิดถึงคิดถึง ดินแดนที่เราจะไปพักร้อน take a vacation กันที่นั่น ดินแดนที่สวยหรูอลังการดูแบบว้าวอะไรอย่างนี้ ดินแดนที่เราจะวิ่งออกครับ แต่ว่าไม่ใช่วิ่งออกธรรมดาต้องวิ่งแบบนี้ครับ และสุดท้ายครับดินแดนที่เราจะไม่ไปเข้าใกล้มันและไม่เหยียบที่นั่นแน่นอนอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเริ่มกันเลยกันดีกว่าไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่ากันที่ biome Mesa เป็นดินแดนที่บอกเลยว่าถ้าจีสามารถเลือกได้นะอยากไปเที่ยวที่นั่นมันดูแบบเหมือนเป็นดินแดนที่แบบว่าแบบการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยถึงมันจะร้อนก็ตามแต่ให้เลือกได้ขอเลือกไปเที่ยวที่นั่นไปพักร้อนที่นั่นแล้วกันอย่างต่อมาคืออะไรอ่ะ รูปก็เล็กเหลือเกิน อะไรวะมันคืออะไรอ่ะอ๋อโอ้โหไอ้บ้าใครมันจะไปดูรู้เรื่องวะมันคืออันเนี้ยฮะ เป็น bamboo forest jungle อะไรอย่างเงี้ยฮะคือเป็นดินแดนของไม้ไผ่ต้องบอกงี้จีอ่ะไม่ได้ชอบต้น biome นี้เป็นการส่วนตัวแต่เท่ไหมก็เท่ มันอยู่กลางๆฮะขอให้อยู่ที่ pretty cool แล้วกันมันไม่ถึงขั้นแบบต้องวิ่งออกอ่ะมันก็คือแบบเฉยๆอ่ะนะครับต่อไปคือดินแดนที่จีบอกเลยครับว่าเกลียดมากๆ Basalt Delta ครับนอกจากจะเจอปากกาโคแล้วยังเจออี magma cube และยังเจอลาวาเต็มไปหมดนะฮะฉะนั้นครับทางที่ดีจีจะไม่เหยียบที่นั่นเลยแน่นอน <laughs> ไม่เอาไม่อยากยุ่ง Birch Forest นะครับบอกก่อนเลยส่วนตัวจีชอบ2 biome คือ Jungle และก็ Birch ด้วยความที่จีจะชอบสีไม้ของมันอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความแบบเฮ้ยโอ้โหเราชอบมันฉะนั้นครับจีขอตะเอาไว้ที่ดิสโตเกียก่อนแล้วกันนะครับขอตั้งเป็นบรรทัดฐานก่อนแล้วกันนะครับอันต่อไปครับ เอาอีกแล้วเหรอมันคืออะไรอ่ะเป็นใต้น้ำที่มีปะการังสีดำแล้วมันต่างอะไรกับเนี่ยอ่ะให้เทียบเนี่ยสองรูปนี้มันต่างกันยังไงวะอันนึงเป็นแบบปะการังมืดอีกอันนึงเป็นปะการังสว่างเงี้ยเหรอคืออะไรของมันเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะมันคืออะไรอ่ะ มันแทบไม่ต่างอะไรกันเลยนะอะไรวะเอาเป็นว่าที่ขอตั้งชื่อมาแล้วกันนะมันคือปะการังดำกับปะการังขาว ทั้งสองอย่างเนี่ย ความเหมือนกันคือมันมีแบบลูกเล่นอะไรข้างใน มันจะมี treasure ด้วยนั่นจีให้ pretty cool ทั้งคู่เลย ไปอยู่ด้วยกันนะฮะอ่ะไปต่อที่ Crimson ครับ ดินแดนอันโหดร้าย แทบเป็นไม่ได้จะวิ่งออกทันทีฮะ Blue Forest ที่มีลืมชื่อแล้วอะอะไรวะ นี่กูเล่น Minecraft จริงๆใช่ไหม Woodland Mansion เออ ส่วนตัวจีไม่ชอบทั้ง Blue Forest แล้วก็ Woodland Mansion ถึงมันจะมีไอ้ Evoker ที่ไว้ปั๊มไอ้โทเทมได้ แต่จีขออนุญาตไปแปะที่วิ่งออกครับ ต่อไปทะเลทราย จีก็เป็นคนแปลกๆ ถ้าเลือกได้เราจะไปเที่ยวที่นั่นกันครับ <laughs> ทั้ง red sand แล้วก็ sand ทั่วไปนี่ตายแล้วชอบอะไรขนาดนี้อย่างเนี้ย อันต่อไปคืออะไรอีกเนี่ยทำไมแต่ละคือขออนุญาตพูดหน่อยนะไอคนทำ tier list เนี่ย คือรูปคุณโคตรเล็กเลย หรือว่ามันรองรับได้แค่นี้วะ มันคืออะไรอีกเนี่ย โอ้ย ต้องก้มไปดู เป็นเหมือนถ้ำใหม่ของ 1.17 ที่จะมาเนี่ยนะฮะ เป็นแบบถ้ำที่จะมีหินย้อย ให้ pretty cool ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าคือเท่าที่จีไปดูหลายหลายคนที่รีวิวมานะฮะ มันค่อนข้างจะสวยแล้วก็ดูเท่นะ แบบโหมันอลังการมาก ขอไว้ pretty cool ก่อน End City เป็นสถานที่ที่จีจะไป take a vacation แน่นอน มันเหมือนโรงแรมเลยคุณ อันนี้ทำไมแต่ละสถานที่ที่มันถ่ายมาไม่เคยเข้าใจเลย มันคืออะไรอีกเนี่ย ไม่ใช่ plain อะถ้า plain คือ อ่ะข้างๆ นี่คือ plain อันนี้คืออะไร เนินเหรอ plain surface plain mountain plain อะไรของมันวะ เอาว่ามันก็คือ biome ไม้ชนิดหนึ่งแล้วกัน ที่มันไม่ใช่ถึงขั้นว่าเป็น forest หรือเปล่า forest ก็ forest ตั้งชื่อมั่วซั่วแล้ว จีให้นิโซเกีย ให้นิโซเกีย เพราะว่าถ้ายึดว่ามันคือ forest นะ มันอยู่กับ Minecraft ตั้งแต่มันกำเนิดอะเวอร์ชัน survival test เงี้ยก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้อันนี้คือ plain แน่นอน plain นี่แน่นอนว่าจีขอไป vacation biome หิมะ Ice Spike ครับ ชอบเป็นการส่วนตัว แต่ไม่ถึงขั้นไปเที่ยว ไม่อยากไปเที่ยวแล้วขนาดนั้นนะฮะ Jungle Dystopia แน่นอนนะครับ อย่างที่จีบอกไปตอนแรกครับว่าตัวจีชอบ2 biome คือ Jungle และก็ Birch อันต่อไปไม่ต้องดูให้เยอะแยะมากมาย เดาว่าน่าจะเป็นถ้ำใหม่ที่จะมาถึงนะครับ ให้ pretty cool ไปกันคู่ๆกันไป Mushroom Island นี่คือดินแดนที่หลายๆคนตามหา จีให้นิสโตเกียก่อน เดี๋ยวเราคัดอีกทีว่าดินแดนไหนเป็น Godland ต่อไป Nether แบบทั่วไปใช่ไหม เพราะมันไม่ได้มีอะไรเด่นขนาดนั้น เป็นไม่ได้จีจะวิ่งออก <laughs> ไม่ชอบ Nether อ่ะ จริงๆ ไม่ค่อยชอบ Nether เท่าไหร่ ต่อไปคือ Savanna ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะให้ pretty cool แล้วกัน ต่อไปคือ Extreme Hill หรือเปล่า หรือมันคืออะไรอีกแล้วทำไมเราต้องถลนตาดูเนี่ยฮะ เอาว่ามันคือเหมือนมันเหมือน Extreme Hill ที่มันไม่ใช่อ่ะ เพราะมันอยู่ใน Savanna มันดูเท่อะให้ pretty cool แล้วกันมันเท่ดี ต่อไป Snowy Plain ครับอันนี้ต้องบอกว่าให้ Nistogia หรือให้ Vacation ดี ให้ Vacation แล้วกัน คือมันได้ทั้งสองอย่าง ต่อไปอันนี้ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับมันไปเลย Sand Valley ถึงจะดูเท่ในการที่มันมีเอฟเฟกต์สีน้ำเงินเนาะแต่มากาโฮเอย skeleton โอ้ยดูยาก Swamp ถ้าเป็นไปได้นะ จะวิ่งออก ไม่ค่อยชอบ swamp เท่าไหร่ Taiga ก็เช่นกันครับ ไม่ชอบไม้สูงแบบ taiga ชอบ jungle แต่ไม่ชอบ taiga ทั้งที่ jungle ไม้สูงกว่าด้วยซ้ำเออประหลาดดีแท้เรา เอาอีกแล้ว โอ้ยกูเครียดว่ะ เป็น birch forest แบบฉบับที่เป็น birch แบบไม้สูงนะฮะให้อยู่ในสโตเกียครับ ให้อยู่ในสโตเกีย The End ดินแดนที่ so cool นะครับ ให้อยู่พื้นที่ cool แล้วกัน สุดท้ายครับ อันนี้ Warp Forest ดินแดน peaceful ของ Nether ไม่ถึงขั้นวิ่งออกให้อยู่ในดินแดนที่ take a vacation มันเที่ยวได้ มันสามารถพักร้อนได้ มันไม่ได้มีอะไรอ่ะ นอกจาก Enderman นี่ อ่ะ เราคัดสรรมาประมาณนี้นะฮะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะทำการคัดว่าสถานที่ไหนจะเป็นสถานที่ที่จะอยู่ในหมู่ของ Godland นะครับเอาละฮะ และสถานที่ที่จะถูกรับเลือกนะครับ กองครับ สถานที่ที่จะถูกรับเลือกเป็น Godland คือ Mushroom Island และ Birch Forest ครับผม Mushroom Island ไม่ต้องอะไรมากครับ เวลาผู้เล่นเจอ Mushroom Island ทีไรคนก็แบบ เฮ้ย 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 โอ้ มันหายากนี่วะนั่นแหละนะฮะเท่านั้นยังไม่พอครับคุณผู้ชมครับ เรายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำนะครับ นั่นคือการเลื่อนไปข้างบนนิดนึง และก็กดคำว่า view community rank ครับ ดูซิว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะคัดเลือก biome แต่ละ biome อยู่เกรดไหนกันบ้าง โอเคครับชมพะเนี่ยคือผลสำรวจนะครับของคนทั่วไปที่เขาคัดเลือก biome และสถานที่ต่างๆในเกมนะฮะ อันดับหนึ่งนี่คือเป็นโอ้เป็นปะการังขาวนะครับ เป็นปะการังแบบที่สวยงาม Iconic ก็เป็น warp นะครับ แล้วก็เป็น bamboo แล้วก็เป็นถ้ำของ ocelot นะครับ axolotl นะ The Best ก็โอ้เป็น mushroom plain jungle เอานี้ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะเออก็ค่อนข้างที่จะตรงตามที่จีคาดการไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอาเถอะฮะ มันก็คือผลสำรวจของคนทั่วไปที่เขาคัดกรองออกมา แต่ถ้าเป็นของจีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือแบบนี้ ของจีคืออันนี้นะครับ ที่คัดมานะครับ โอเคครับชมครับเนี่ยคือ tier list ที่เราจะอันดับ biome ต่างๆใน Minecraft นะครับ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นอย่างที่จีได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับซึ่งเป็นข้อความคือบนหน้าจอแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นความเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ก็คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะจัดอันดับของตัวเองได้ โดยการกดลิงก์ description ข้างล่างนี้เลยนะครับ มาลองจัดอันดับกันดูว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ แล้วก็หากคุณชอบอยากให้จีทำคลิปต่ออีกก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่นะครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
When summer is over, we fall in love. We slept by the rolling thunder. When summer is over, we fall in love. As long as we dance, we will fall.